ยินดีต้อนรับสู่ ช่องนิยายเสียง ทิพย์ทิวาโนเวล ในวันที่รุ้งทอแสง บทประพันธ์ ทิพย์ทิวา บทที่ ยี่สิบเก้า เส้นขั้นแห่งความทรงจำ เชิญญาติผู้ป่วยข้างในครับ นายแพทย์คนเดิมเดินออกมาตาม ทั้งวริศและชานนท์รีบก้าวพรวดเข้าไปในห้องฉุกเฉิน ซึ่งภายในห้องมีคนไข้อื่นอยู่สี่ห้าเตียง โดยมีม่านสีฟ้ากั้นระหว่างเตียง เนื่องจากเป็นโรงพยาบาลเอกชน ทำให้ผู้ป่วยในห้องฉุกเฉิน ถูกจัดให้อยู่อย่างไม่หนาแน่นนัก เมื่อเข้าไปในห้อง วริศหันมองหน้าชานนท์ซึ่งกำลังก้าวตามเขาเข้าไปอย่างช้าๆ อาการเช่นนั้นทำให้เขารู้ดีว่า ชานนท์เริ่มใจเสียกับสิ่งที่เห็นมากขึ้น ภาพหญิงสาวที่นอนนิ่งอยู่บนเตียงผู้ป่วย มีอุปกรณ์การแพทย์หลายชนิดตั้งอยู่รายรอบ ใบหน้าของเธอซีดขาว สายตาของชานนท์จ้องไปยังจอมอนิเตอร์ ที่กราฟการเต้นของหัวใจทอรุ้ง ซึ่งกำลังขยับขึ้นลงไม่สม่ำเสมอนัก ด้วยความที่เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลบ่อยๆ เขาจึงเคยชินกับเครื่องพวกนี้ จึงพอรู้ว่านั่นคือการเต้นของหัวใจที่ไม่ปกติ เพราะมันขยับขึ้นลงอย่างอ่อนบางเหลือเกิน ผู้ป่วยหัวใจหยุดเต้น หมอได้ปั๊มจนหัวใจกลับมาทำงานได้แล้ว แต่การตอบสนองของผู้ป่วยอยู่ในขั้นวิกฤต ผู้ป่วยไม่ได้รับการปฐมพยาบาลที่ดี ก่อนจะพามาส่งถึงมือแพทย์ ทำให้เขาขาดอากาศหายใจไปชั่วขณะหนึ่ง นายแพทย์อธิบายในขณะที่เจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉินกำลังปฏิบัติหน้าที่ห้อมล้อมอยู่รอบเตียง และร่างกายของเธอเต็มไปด้วยสายระยงระยาง คุณหมอคะ พยาบาลสาวเอ่ยเรียก นายแพทย์หมุนตัวกลับไปยังเตียงคนป่วยทันที แล้วรีบทำหน้าที่ของตัวเองอย่างว่องไว บี พี drop มาก แพทย์วัยกลางคนเอ่ยออกมา เมื่อเห็นค่าความดันเลือดที่ต่ำลงผิดปกติ ก่อนที่จะมองกราฟการเต้นของหัวใจในจอ ที่อ่อนลงทุกทีจนเกือบหยุดนิ่ง จึงเริ่มสั่งการเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินอีกรอบอย่างรีบเร่ง อะดรีนาลีนอีกสองแอม เสียงนายแพทย์ดังขึ้นอีกครั้ง พยาบาลฉีดยาตามคำสั่ง ก่อนที่นายแพทย์จะสลับไปปั๊มหัวใจคนไข้ ชานนท์ใจหายวาบ หัวใจของเขาเต้นแรง จนแทบจะถลาเข้าไปหาร่างบางที่อยู่ตรงหน้า เมื่อเห็นกราฟการเต้นของหัวใจต่ำลงจนเป็นเส้นตรง หัวใจเธอหยุดเต้นแล้ว น้องรุ้ง เขาพยายามตะโกนลั่น พยายามจะโผล่เข้าไปหา ก่อนที่มือของใครบางคนจะมาดึงร่างของเขาไว้ สายตาของชานนท์มองไปยังร่างบางตรงหน้า ที่แรงกระตุ้นของเครื่องกระตุกหัวใจทำให้ร่างของเธอสะท้านขึ้น ตามแรงกระตุกของอุปกรณ์การแพทย์ ที่หน้าตาคล้ายเตารีด ซึ่งเขาเห็นในละครโทรทัศน์บ่อยครั้ง ญาติผู้ป่วยเชิญข้างนอกก่อนนะคะ เจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉินบอกให้เขาออกไปอีกครั้ง ทั้งที่ก่อนหน้านี้นายแพทย์เหมือนจะเรียกเขาทั้งคู่ เข้าไปเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการรักษา ไปเถอะชานนท์ออกไปก่อน ไม่ ผมจะอยู่กับน้องรุ้ง เขาตะโกนใส่วริศ ออกไปก่อนชานนท์ออกไป นายอยู่ในนี้จะทำให้หมอทำงานไม่สะดวก เชื่อฉัน ตอนนี้เขาเหมือนคนบ้าไปแล้ว เมื่อร่างน้อยๆนั่นไม่รู้ว่าจะอยู่กับเขาต่อไปได้อีกไหม เขาพยายามดิ้นรนให้หลุดจากแรงฉุดรั้ง แต่เหมือนกับว่าเรี่ยวแรงของวริศจะมีมากกว่าเขาในตอนนี้ เขาโดนลากออกมาจากห้องให้ไปสงบสติอารมณ์อยู่ข้างนอก ใจเย็นๆ ชานนท์น้องรุ้งต้องปลอดภัย เขาเงยหน้าขึ้นไปมองวริศ และผู้ชายอีกคนหนึ่งซึ่งก็คือวิวัฒน์นั่นเองที่ลากเขาออกมาจากห้องจึงไม่แปลกใจเลยที่เขาจะรู้สึกว่าเรี่ยวแรงของวริศทำไมถึงมากมายนักจนเขาดิ้นไม่หลุด ป่านนี้น้องรุ้งเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ เขาพึมพำน้ำตาไหลพรากใจเย็นๆฉันรู้ว่านายรู้สึกยังไงฉันเคยผ่านความรู้สึกแบบที่นายเป็นมาก่อน ตอนที่นายช็อกจนหัวใจหยุดเต้นคราวนั้นหัวใจของฉันก็เหมือนจะขาดตามไปด้วยแต่สุดท้ายหมอก็ช่วยนายไว้ได้น้องรุ้งก็จะหายดีเหมือนกับนายเชื่อฉันนะชานนท์วริศเอ่ยปลอบทั้งน้ำตาทั้งที่ในใจสั่นไหวไม่ต่างจากคราวนั้นเลยแม้แต่น้อย หลังจากที่รอมาพักใหญ่ก็ยังไม่มีข่าวคราวจากภายใน ชานนท์ผุดลุกผุดนั่งอย่างร้อนรน เขารู้สึกว่าเวลาที่รออยู่ช่างนานแสนนาน แต่ละวินาทีเดินไปอย่างเชื่องช้าเสียเหลือเกิน ก่อนที่เขาจะเงยหน้าขึ้นไปยังคนกลุ่มใหญ่ที่กำลังเดินเข้ามาหา ซึ่งมีวรรณสาแก้วการดาสมเจตและพนา ซึ่งก้าวเท้าเข้ามาอย่างรีบเร่ง น้องรุ้งเป็นยังไงบ้างคะวรสาถามสามีที่เพิ่งลุกขึ้นยืนเมื่อเห็นเธอเดินมาน้องรุ้งหัวใจหยุดเต้นหมอกำลังปั๊มหัวใจอยู่วริศตอบเสียงสั่นเครือ ลิลลี่ผิดเองค่ะลิลลี่ไม่น่าชวนน้องรุ้งเดินไปทางนั้นเลยไม่งั้นน้องรุ้งคงไม่โดนงูกัด สมเจตคร่ำครวญอย่างรู้สึกผิด น้องรุ้งไม่ได้หัวใจหยุดเต้นเพราะพิษงูครับคุณลิลลี่ หมอตรวจแล้วไม่พบพิษงูแต่เธอตกใจจนช็อกหมดสติ และหัวใจหยุดเต้นเพราะหัวใจวาย ผมไม่รู้เลยว่าน้องรุ้งเป็นโรคหัวใจ คราวก่อนพาไปหาหมอผมก็น่าจะให้หมอตรวจให้ละเอียดกว่านี้ ชานนท์เอ่ยตอบทั้งน้ำตา แก้วการดามองชายหนุ่มตรงหน้าตอนนี้เขาไม่เหมือนพี่ชานนท์ที่ขี้เล่นน่ารักอย่างที่เธอเคยเห็นอีกแล้ว ใบหน้าของเขาเศร้าสร้อยเต็มไปด้วยคราบน้ำตาเธอไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์ในวันนี้ จะทำให้พี่ชานนท์ของเธอเสียอกเสียใจมากถึงเพียงนี้ความรู้สึกเงียบเหงาแปลกๆผุดขึ้นในใจ เมื่อรู้แน่นอนแล้วว่าหัวใจของเขาผูกติดเอาไว้กับใคร และเธอไม่มีวันจะเปลี่ยนแปลงมันได้ ภาพสวยหวานของเด็กสาวช่างฝันอย่างเธอก็คงเป็นจริงได้ แต่ในความฝันเท่านั้นหญิงสาวเดินไปนั่งลงอย่างเงียบๆที่เก้าอี้อีกฝั่งหนึ่งรอคอยว่าหมอจะออกมาแจ้งข่าวว่าคนป่วยเป็นอย่างไรบ้างพนาเดินไปนั่งที่เก้าอี้ห่างจากแก้วกานดาไปสองตัวเขาไม่กล้านั่งใกล้เธอมากนักแม้จะดูออกว่าสีหน้าของแก้วกานดาเป็นอย่างไรเมื่อเห็นสภาพของชานนท์หญิงสาวไม่ได้เข้าไปเอ่ยทักทายและชานนท์ก็ไม่ได้เอ่ยทักทายเธอแต่อย่างใดเพราะในใจของเขาคงมีแต่คนป่วยที่อยู่ในห้องฉุกเฉินตอนนี้เท่านั้นซึ่งความสัมพันธ์ของชานนท์กับทอรุ้งเป็นอย่างที่เขาแอบสงสัยมานาน ว่าจริงๆแล้วทั้งคู่น่าจะมีความผูกพันกันมากกว่าความแค้นที่คนเป็นเจ้านายของเขาพยายามจะแสดงออกมา เพราะทุกครั้งที่มีรายงานเรื่องทอรุ้งในตอนที่เธออยู่ต่างประเทศและตอนนั้นเขายังเป็นบอดี้การ์ดที่ทำงานให้กับชานนท์อยู่ เจ้านายของเขาจะซักถามเรื่องของเธอละเอียดยิบ แล้วกับอยากจะให้นักสืบบรรยายออกมาเป็นภาพให้เขาเห็นเลยทีเดียว บางครั้งก็นั่งดูรูปถ่ายที่นักสืบเอามาส่งให้คราวละนานๆ ก่อนที่เขาจะคิดอะไรไปยาวกว่านั้นเสียงของวริศก็ดังขึ้น แล้วคนอื่นๆล่ะ พนาจึงได้เงยหน้ามาตอบ เดชกับสาวินอยู่ช่วยพวกลูกหาบขนของกลับครับพวกเราล่วงหน้ามาก่อนเพราะทุกคนเป็นห่วงคุณทอรุ้งผมก็เลยอาสาขับรถมาให้ พนารายงาน วริศพยักหน้ารับรู้ก็จะนั่งลงที่เดิมซึ่งมีวรสารนั่งลงข้างๆรออยู่พักใหญ่ก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่เข็นเตียงผู้ป่วยออกมาทั้งหมดลุกขึ้นยืนเห็นทอรุ้งนอนอยู่บนเตียงนั้นในสภาพที่นอนนิ่งไม่ขยับ ดวงตาของเธอยังหลับพลิ้มทุกคนเข้าไปรุมล้อม เธอเป็นยังไงบ้างครับ ชานนท์รีบเข้าไปกอดที่เตียงคนไข้หัวใจกลับมาเต้นเหมือนเดิมแล้วครับ แต่ยังไม่พ้นขีดอันตรายเรากำลังจะย้ายไปรักษาต่อที่ห้อง ไอ ซี ยู นายแพทย์คนเดิมเดินไปพลางอธิบายไปพลาง ทุกคนก้าวเท้าตามอย่างรีบเร่งจนกระทั่งถึงห้อง ไอ ซี ยู ซึ่งทุกคนจะต้องยืนรออยู่ข้างนอกชานนท์นั่งอยู่กับแก้วกานดาเพียงสองคนหน้าห้อง ไอ ซี ยู เธอแอบมองท่าทางของชานนท์ที่นั่งอย่างเหม่อลอยบางคราวก็มีน้ำตาไหลปรี่ลงมาแล้วอดสงสารไม่ได้ แต่ก็ทำได้แต่นั่งอยู่เงียบๆรอให้หลายคนที่ออกไปทำธุระเรื่องต่างๆกลับมาก่อนวริศกับวรสาเข้าไปพบนายแพทย์ที่เรียกเข้าไปพูดคุยเกี่ยวกับการรักษาชานนท์ปล่อยให้เรื่องนั้นเป็นหน้าที่ของพี่ชายเธอ เขาได้แต่นั่งรอคำตอบอยู่ด้านนอกเพราะวริศบอกให้เขารออยู่ตรงนี้เขารู้ดีว่า วริศพยายามปกป้องเขาโดยไม่ยอมให้เขารับรู้รับฟังเรื่องบางเรื่องที่อาจจะทำให้เขาต้องตกใจส่วนสมเจตพนาและวิวัฒน์ ออกไปหาอาหารเย็นรับประทานเพราะมืดค่ำเต็มทีแล้วยังไม่มีอาหารตกถึงท้องส่วนแก้วกานดาขอนั่งเป็นเพื่อนเขาอยู่ตรงนี้รอให้สมเจตซื้ออะไรมาให้เธอรับประทาน แซนด์วิชครับคุณแก้วคุณชานนท์พนายื่นถุงจากร้านสะดวกซื้อให้กับแก้วกานดาหญิงสาวเอ่ยขอบคุณคนที่ซื้อมาให้ก่อนจะหยิบแซนด์วิชที่เพิ่งอุ่นมาร้อนๆส่งให้ชานนท์ชิ้นหนึ่งชานนท์รับไปถือไว้ ขอบใจมากพนา เขากัดไปหนึ่งคำแล้วนั่งนิ่งอยู่นานขณะที่แก้วกานดาจัดการกับแซนด์วิชในมือไปจนหมดชิ้นแล้วเงยหน้าไปมองคนที่ยืนอยู่ข้างๆนั่งด้วยกันสิคะพี่พนา แก้วกานดามองเก้าอี้ข้างตัวซึ่งมีเหลืออยู่เพียงที่นั่งเดียวแต่พนาปฏิเสธอย่างสุภาพ ไม่เป็นไรครับคุณแก้ว แล้วทั้งหมดก็หันไปมองวริศกับวรสาที่เพิ่งเดินกลับมาชานนท์ลุกพรวดขึ้นจากเก้าอี้ หมอว่ายังไงบ้างครับ เขารีบเอ่ยถามทันที หมอบอกว่าจะรักษาให้น้องรุ้งฟื้นขึ้นมาก่อน เมื่อแข็งแรงดีแล้วควรจะให้น้องรุ้งเข้ารับการรักษาเรื่องโรคหัวใจของเธออย่างจริงจัง หมอแนะนำว่า ควรมีการผ่าตัดซ่อมลิ้นหัวใจหรือบางทีถ้าหากไม่สามารถซ่อมได้ ก็ควรผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนลิ้นหัวใจเทียมเพราะน้องรุ้งมีปัญหาเรื่องลิ้นหัวใจรั่ว ผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจ ชานนท์ทวนคำใช่แต่ไม่ใช่เวลานี้หรอก หมอจะตรวจดูให้แน่อีกทีว่าควรจะใช้วิธีไหนดี นายไม่ต้องตกใจ ตอนนี้เทคโนโลยีการแพทย์ทันสมัยหมอบอกว่ามีคนผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจกันมากและสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างคนปกติ ตอนนี้เราต้องภาวนาให้น้องรุ้งฟื้นขึ้นมาก่อนเท่านั้น ครับ เขารับคำสั้นๆคำตอบของวริศทำให้เขาใจเย็นลงได้เสมอก่อนจะกัดแซนด์วิชส่วนที่เหลือกินต่อเพื่อให้เขาได้มีแรงรอคอยอยู่ตรงนี้ต่อไป ห้าวันแล้วที่ทอรุ้งยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เธอยังหลับไหลไม่รู้สึกตัว และห้าวันแล้วเช่นกันที่ชานนท์นั่งรอเธออยู่หน้าห้อง นานๆเจ้าหน้าที่จะเข้ามาบอกว่า ให้เขาเข้าไปเยี่ยมได้สักครั้ง งานการทุกอย่างที่เคยทำเขาไม่มีเรี่ยวแรงจะทำอีกต่อไป และเหมือนว่าวริศจะรู้ดีจึงให้วรสาช่วยดูแลงานที่เขาทำอยู่แทนไปก่อน ในขณะที่ตัวเองวิ่งวุ่นเดินทางระหว่างกรุงเทพและเขาใหญ่แทบทุกวันเพื่อดูแลเรื่องงานและน้องสาวที่ป่วยอยู่ ตอนนี้อาการของคนไข้ทรงตัวแล้ว เพียงแต่ยังไม่ฟื้นเราจะย้ายคนไข้ไปรักษาต่อที่ห้องพิเศษนายแพทย์ออกมาบอก ครับ ชายหนุ่มพยักหน้ารับ อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นข่าวดี ในเวลานี้น้ำตาของเขาเหือดแห้งไปหมดแล้ว มันแห้งผากไปหมดทั้งหัวใจ เขาเดินตามเจ้าหน้าที่ที่กำลังเข็นเตียงไปอย่างเลื่อนลอย ในขณะที่นายแพทย์ก็เดินอธิบายเกี่ยวกับอาการและการดูแลระหว่างเดินไปพลาง ซึ่งเขาก็จำได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะสมองมึนงงไปหมด เนื่องจากไม่ได้พักผ่อนมาหลายวัน หลังจากที่แพทย์และพยาบาลออกไปจากห้อง เขายืนมองดวงหน้าหวานที่เคยมองเขาอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวด้วยความโศกเศร้า หากเขาไม่ใจร้าย คงไม่ทำให้เธอต้องมานอนนิ่งไม่ไหวติงอยู่ตรงนี้ ทุกอย่างเป็นความผิดของเขา ชานนท์ทรุดนั่งลงบนเก้าอี้ข้างเตียง ดึงมือเรียวของเธอมากุมไว้ วันนี้มือของเธออุ่นขึ้นกว่าวันก่อนๆ อย่างที่เขารู้สึกได้ ทำให้ความกังวลของเขาลดลงไปอีกระดับหนึ่ง เพราะก่อนหน้านี้มือของเธอเย็นเฉียบจนเขาตกใจ เสียงสมาร์ทโฟนดังขึ้น ชายหนุ่มจุมพิตมือเรียวเบาๆ ก็จะวางมือของเธอไว้ข้างตัว แล้วหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมารับสาย ซึ่งเป็นสายของวริศที่โทรเข้ามาสอบถามอาการของทอรุ้งเช่นเคย หลังจากที่เขาเล่าอาการและรายงานให้พี่ชายของเธอ ได้รู้เกี่ยวกับการย้ายเข้ามาอยู่ในห้องพิเศษเรียบร้อยแล้ว จึงได้กลับไปทรุดนั่งลงที่เดิม มองคนที่นอนหลับตาพลิ้ม ที่จมูกมีสายยางให้ออกซิเจนเสียบคาอยู่ ชายหนุ่มกุมมือเรียวเอาไว้แนบอก เขาจะโน้มตัวลงไปมองใบหน้าซีดเซียวของเธอ เขาไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ทอรุ้งจะตื่นขึ้นมาสักที แต่แค่เธอยังมีชีวิตอยู่ ก็เหมือนกับได้ต่อชีวิตให้เขาไปด้วยเช่นกัน มืออีกข้างหนึ่งลูบลงบนศีรษะของเธออย่างถนอม น้องรุ้ง กลับมาหาพี่เถอะนะ กลับมาให้กำลังใจพี่ กลับมาทอแสงสีรุ้ง ให้กับหัวใจมืดบอดของพี่อีกสักครั้งเถอะนะครับ ต่อไปพี่จะชดเชยทุกอย่างให้น้องรุ้งเอง จะไม่ทำให้เสียใจอีกแล้ว ตื่นเถอะนะ น้องรุ้งหลับไปนานเกินไปแล้วนะครับ น้ำตาของเขาหยดลงไปบนใบหน้าของเธอ เขาเอามือเช็ดออกให้ก่อนจะถอยมานั่งอย่างเดิม เมื่อไม่เห็นปฏิกิริยาตอบโต้จากเธอแม้แต่น้อย แต่เขายังกุมมือของเธอไว้ และฟุบหลับลงข้างเตียง แบบเดียวกับที่เธอทำตอนที่เขาป่วย ตอนนี้ยังไม่มีใครมาเยี่ยมทอรุ้ง เพราะทุกคนต่างก็ยุ่งอยู่กับการทำงาน ส่วนแก้วการดากับพนา ก็เพิ่งกลับไปก่อนหน้า ที่จะย้ายทอรุ้งมาอยู่ในห้องพิเศษได้ไม่นาน เพราะหญิงสาวเป็นห่วงผู้เป็นยาย ซึ่งต้องอยู่บ้านคนเดียว เขาจึงให้พนาพาเธอกลับไปก่อน โดยเหลือไว้เพียงแต่ชัยคนเดียว ซึ่งตอนนี้เขาใช้ออกไปซื้ออาหารมาให้ และระหว่างที่ย้ายทอรุ้งมาที่นี่เขาได้โทรไปบอกชัยแล้วว่าหมอให้ย้ายมาอยู่ห้องนี้จึงไม่มีอะไรให้กังวลอีก ถึงได้คิดว่าจะงีบหลับเอาแรงสักพักหากชัยมาถึงค่อยตื่นมารับประทานมื้อเที่ยง ชัยเปิดประตูเข้ามาในห้องเห็นเจ้านายฟุบหลับอยู่กับเตียงคนป่วยโดยที่มือยังกุมมือของทอรุ้งเอาไว้แน่น เขาเดินเข้ามาดูคนเป็นเจ้านายทั้งสองคน เมื่อเห็นว่ายังหลับทั้งคู่จึงวางอาหารไว้บนโต๊ะปลายเตียงอย่างแผ่วเบา แล้วเดินออกไปโดยไม่รบกวนเพราะแค่เห็นเจ้านายได้หลับลงบ้างก็ดีใจแล้วจึงไม่อยากจะทำเสียงดังให้ตื่น หิว เสียงแผ่วเบาดังขึ้น ชายหนุ่มค่อยๆปลือตาขึ้นมาเมื่อมือที่เขาจับอยู่นั้นกระดุกกระดิกและพยายามจะดึงออกจากการเกาะกุมของเขา น้องรุ้ง ชายหนุ่มลุกพรวดขึ้นด้วยความดีใจ หิว เธอพึมพำเบาๆดวงหน้าหวานขยับไปมาดวงตาของเธอยังหลับพริ้ม แต่จมูกของเธอเหมือนกำลังสูดดมกลิ่นอะไรบางอย่าง ชายหนุ่มหันรีหันขวางเพราะเขาก็ได้กลิ่นอาหารเช่นเดียวกัน ก่อนจะหันไปเห็นกล่องอาหารที่ชัยนำมาวางไว้บนโต๊ะเขารีบไปหยิบมา น้องรุ้งหิวหรือครับตื่นสิครับตื่นมากินข้าวกับพี่ ก็เอากล่องอาหารที่โชยกลิ่นหอมมาวางไว้ข้างหัวเตียงเผื่อว่าเธอได้กลิ่นชัดเจนขึ้นและจะได้ตื่นขึ้นมากินด้วยกัน หิว เธอยังพูดคำเดิมพลางขยับร่างกายมากขึ้น แต่ปลุกอย่างไรเธอก็ไม่ยอมตื่นสักที จึงหันไปที่หัวเตียงแล้วกดปุ่มเรียกพยาบาลคนป่วยรู้สึกตัวแล้วครับ ชายหนุ่มพูดเสร็จก็หันมาหาคนป่วยเขาเห็นเธอยกแขนขึ้นและวางมือไว้บนลำตัวเหมือนคนใกล้ตื่นเต็มทีขณะเดียวกับที่ได้ยินเสียงก้าวเท้าไวๆของเจ้าหน้าที่พยาบาลสองสามคนกรูเข้ามา เดี๋ยวคุณหมอจะขึ้นมานะคะตอนนี้ตรวจคนไข้อยู่ชั้นล่างค่ะ พยาบาลสาวบอกพลางก้มมองคนไข้ เธอบอกว่าหิวครับแต่ยังไม่ยอมตื่นสักที เขาบอกกับพยาบาลก่อนจะหันไปที่ประตูเมื่อนายแพทย์เจ้าของไข้เปิดประตูเข้ามา คนไข้เป็นยังไงบ้างครับ นายแพทย์เอ่ยถาม เมื่อกี้เธอขยับตัวครับ และบอกว่าหิวแต่ผมเรียกแล้วก็ไม่ยอมตื่น ครับ เป็นพัฒนาการที่ดีครับ นายแพทย์บอกพลางบันทึกอาการของคนไข้ลงในแฟ้มที่ถือมาด้วย หิว เสียงพึมพำดังขึ้นอีกครั้งทั้งหมดหันไปดูคนป่วยอีกครั้งชานนท์ยิ้มอย่างดีใจเมื่อเห็นเธอลืมตาแป๋วและกวาดตามองไปรอบๆน้องรุ้งตื่นแล้วหรือครับพี่ดีใจเหลือเกินรู้ไหมครับ ชายหนุ่มดึงมือมากุมไว้ด้วยความตื่นเต้น น้องรุ้ง หญิงสาวพึมพำเสียงแผ่ว แล้วกวาดตามองทุกคนที่ยืนห้อมล้อมอยู่ก่อนจะทำสีหน้าแปลกๆเธอกระพริบตาปริบแล้วมองหน้าทุกคนอีกครั้งโดยไม่พูดอะไร นายแพทย์จึงได้เอ่ยถาม รู้ไหมครับว่าที่นี่ที่ไหน หญิงสาวนิ่งเงียบได้แต่กวาดตามองไปทั่ว จำได้ไหมครับว่านี่คือใคร นายแพทย์ถามพลางชี้ไปที่ชานนท์ ใคร หญิงสาวยื่นมือไปจับใบหน้าของเขาที่ยื่นเข้ามาใกล้เพื่อให้เธอเห็นชัดขึ้นแต่เธอได้แต่จ้องมองแล้วทำหน้าเหมือนไม่แน่ใจ พี่ชานนท์ไงครับ น้องรุ้งจำพี่ชานนท์ไม่ได้แล้วหรือครับ เขาถามด้วยความตกใจ พี่ชานนท์ ทำไมตัวโต เสียงถามที่ออกมาจากปากทำให้เขาและนายแพทย์ต่างหันมองหน้ากัน ก่อนที่นายแพทย์จะเข้ามาใกล้แล้วเอ่ยถาม จำชื่อตัวเองได้ไหมครับว่าชื่ออะไร ชื่อน้องรุ้ง นายแพทย์หันมายิ้มบางๆให้กับชานนท์อย่างน้อยเธอก็ยังจำชื่อตัวเองได้ไม่ถึงขั้นว่าจะลืมทุกอย่างไปเสียหมดสิ้น ก่อนที่จะถามคนไข้ต่อ น้องรุ้งอายุเท่าไหร่แล้วครับ อายุพรุ่งนี้จะห้าขวบคุณแม่บอกว่าแล้วเธอก็หันมองไปรอบๆอีกครั้งเหมือนมองหาใครสักคนในขณะที่ชานนท์ถึงกับยืนทื่อน้ำตาของเขาหยดลงอย่างไม่รู้ตัว เขากลืนก้อนแข็งๆลงไปในลำคอก็จะหันมาหานายแพทย์ซึ่งจ้องมองเขาอยู่ก่อนแล้ว ใจเย็นๆนะครับ คนป่วยมีภาวะสมองขาดออกซิเจน เป็นปกติที่จะเสียความทรงจำไปบางส่วนแต่ความทรงจำจะค่อยๆฟื้นฟูขึ้นมาได้เอง นายแพทย์อธิบายพลางให้กำลังใจ คุณแม่คุณแม่ไปไหน เสียงของเธอถามขึ้นอีกครั้งพลางเบะปากเหมือนจะร้องไห้ชานนท์รีบเข้าไปปลอบ น้องรุ้งครับ น้องรุ้งมองพี่นะครับนี่พี่ชานนท์คุณแม่ไปธุระฝากให้พี่ชานนท์ดูแลน้องรุ้ง เขาโน้มตัวลงไปหา มือข้างซ้ายของเขาดึงมือขวาของเธอขึ้นมากุมไว้ ส่วนข้อศอกขวาค้ำลงกับเตียงนอน มือของเขาลูบลงบนศีรษะของเธอแผ่วเบา ทอรุ้งเอามือข้างซ้ายของเธอมาจับใบหน้าของเขาอีกครั้งราวกับทบทวนความทรงจำว่าใช่เขาจริงหรือไม่ เพราะตอนที่เธอห้าขวบ เขาอายุเพียงสิบเอ็ดขวบเท่านั้น ใบหน้าของเขาก็ไม่ได้แตกต่างจนหาเขาเดิมไม่เจอมีเพียงรูปร่างสูงใหญ่กำยำขึ้นเท่านั้น พี่ชานนท์ทำไมตัวโต คำถามเดิมดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เขานิ่งไปนิดนึงเพื่อหาเหตุผลก็จะกลืนน้ำลายลงคอที่แห้งผากแล้วเอ่ยตอบเสียงนุ่มนวล น้องรุ้งไม่สบายรู้ไหมครับ น้องรุ้งนอนหลับไปนานมาก พอน้องรุ้งตื่นมาพี่ชานนท์ก็ตัวโตแล้ว น้องรุ้งหลับไปนาน พี่ชานนท์ตัวโต เธอทวนคำทำตาเลื่อนลอย กวาดตามองทุกอย่างรอบห้อง อย่างไม่คุ้นเคย และไม่พูดอะไรต่ออีก นายแพทย์วัยกลางคน ตบหลังชายหนุ่มเบาๆ ก่อนจะเชิญเขาให้เข้าไปพูดคุยต่อที่ห้อง เพื่อให้ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับวิธีฟื้นฟูอาการของผู้ป่วยที่เสียความทรงจำ อีกนานแค่ไหนครับ เขาถึงจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม นายแพทย์ถอนหายใจเบาๆ กับคำถามที่เขาได้รับฟังบ่อยครั้งจากญาติของผู้ป่วย หมอไม่สามารถตอบได้ว่านานแค่ไหน แต่ผู้ป่วยที่เกิดจากภาวะสมองขาดออกซิเจนส่วนใหญ่ ไม่ได้เป็นการสูญเสียความทรงจำอย่างถาวร ผู้ป่วยจะค่อยๆฟื้นความทรงจำขึ้นได้เอง ขอเพียงได้พูดคุยเรื่องเก่าๆ พาไปเที่ยวสถานที่เก่าๆ เพื่อให้ผู้ป่วยระลึกถึงความทรงจำเหล่านั้น แต่ไม่จำเป็นต้องไปคาดคั้นหรือฝืนให้คิดถึงเรื่องเก่าๆ เพราะจะทำให้ผู้ป่วยเกิดความเครียด ขอแค่ปฏิบัติตัวอย่างเดิม และทำเหมือนกับเขาเป็นคนปกติก็เพียงพอแล้วครับ นายแพทย์อธิบายให้ฟัง เขาได้แต่รับฟัง แล้วพยักหน้ารับรู้กับความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต และเขาก็ไม่แน่ใจแล้วว่ามันเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีกันแน่ ที่เธอลืมความทรงจำก่อนที่จะเจ็บป่วยคราวนี้ไปได้ ความทรงจำที่ไม่น่าจดจำ ความทรงจำอันเลวร้ายทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้นกับเธอ มันควรที่จะลืมไปให้หมดไม่ใช่หรือ น้ำตาของเขาเหือดแห้งลง ขาของเขาก้าวอย่างมั่นคง เดินกลับไปยังห้องของผู้ป่วยอีกครั้ง เขาส่งยิ้มให้กับทอรุ้ง ซึ่งยังคงนอนกรอกตาไปมา โดยมีพยาบาลสาวคอยนั่งอยู่เป็นเพื่อน อย่างที่เขาขอร้องไว้ก่อนจะออกไป เมื่อเห็นชานนท์เดินเข้ามา พยาบาลก็ลุกเดินออกไป ปล่อยให้เขาได้อยู่ตามลำพังกับทอรุ้ง ชายหนุ่มเดินไปยืนข้างเตียง เขามองหน้าเธอ เอียงคอนิดๆ พี่ชานนท์ คุณแม่ไปไหน ชายหนุ่มทรุดนั่งลงที่เก้าอี้ข้างเตียง มือหนาลูบลงบนศีรษะหญิงสาว ที่ตอนนี้เธอกลายเป็นเด็กน้อยไปเสียแล้ว คุณแม่ไปซื้อของครับ ไปซื้อของ ทำขนมเค้กให้น้องรุ้ง เด็กน้อยในร่างหญิงสาวเผยรอยยิ้มออกมาแล้วพูดต่อ วันเกิดน้องรุ้ง ทำเค้กสีรุ้ง คุณแม่บอก เธอพูดช้าๆเช่นเคย ชายหนุ่มลุกขึ้นยืน หันหลังให้กับร่างบาง วันเกิดของเธอตอนอายุห้าขวบ มีเค้กสีรุ้ง ทุกคนฉลองวันเกิดให้เธอ และเขาก็อยู่ร่วมวันเกิดของเธอในวันนั้นด้วย ชายหนุ่มเกลี่ยน้ำตาทิ้งไป ก่อนจะหันมายิ้มให้อย่างสดใส ครับ พรุ่งนี้วันเกิดน้องรุ้ง จะมีเค้กสีรุ้ง พี่ชานนท์กับพี่วริศจะมาด้วย คุณแม่บอก เสียงใสเอ่ยขึ้นอีกครั้ง ครับ พี่ก็จะอยู่ด้วย เราจะกินขนมเค้กด้วยกัน พวกเราจะร้องเพลง Happy Birthday แล้วให้น้องรุ้งเป่าเค้ก น้องรุ้งจะได้ของขวัญ หญิงสาวพูดขึ้น ครับ น้องรุ้งจะได้ของขวัญเยอะแยะเลย พี่ชานนท์จะให้ตุ๊กตาหมีขนปุย ตุ๊กตาหมีขนปุย เธอพูดซ้ำแล้วทำท่าคิด แต่ไม่พูดอะไรต่ออีก ชายหนุ่มนั่งลูบศีรษะให้ จนกระทั่งพลิ้มหลับไปอีกครั้ง ชานนท์ลุกขึ้นยืน แล้วเดินออกไปยืนริมระเบียง เขาโทรไปรายงานอาการผิดปกติของทอรุ้งให้กับวริศ หลังจากวางสาย เขาจึงเลื่อนหาอีกเบอร์หนึ่ง เพื่อโทรออก แล้วรีบกรอกเสียงไปทันที เมื่ออีกฝ่ายรับสาย นายทำ rainbow layer cake เป็นหรือเปล่า พนา ชานนท์ถามพนา อดีตบอดี้การ์ด ที่ปัจจุบันเบนเข็มไปอยู่แผนกเบเกอรี่ของคีรีธารารีสอร์ทเกี่ยวกับการทำเค้กสีรุ้งที่หญิงสาวเอ่ยถึงก่อนหน้านี้ เป็นครับ พนารับคำ งั้นเย็นนี้ฉันจะกลับรีสอร์ท นายเตรียมของให้พร้อมและมาที่บ้าน มาช่วยฉันทำหน่อย ครับ พนารับคำสั้นๆ แล้ววางสายลง เขาชอบพนาตรงที่เป็นคนพูดน้อย แต่ทุกอย่างที่พูดออกมาล้วนแล้วแต่ตรงประเด็นและชัดเจน ไม่มีการอ้อมค้อม ทำมากกว่าพูดเสมอ สวัสดีค่ะ จบบทที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะคะ ทิพย์ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตอนต่อไปเช่นเคยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ